สบายดีพี่น้องสบายดีเอฟซี
โชคพามาหาโชคเด้อตาหา
ที่ ที่อังแฟงมาสุขุสุขคนเด้อสมองสบอน
โชคพาหามาได้โชค
สบายดียามเช้าๆพี่น้อง บรรยากาศฝนตกลิ้นพี่น้องเอ้ย มาสิพาเลาะพี่น้องพาเลาะป่าพี่น้อง
บ่เดินบ่ได้ป้าแล้วป้าแค่บ้าแค่บ้า
เอาป่า แคมเฮือนพี่น้องเอ้ย แคมเฮือนแคมบ้านกันเดียวกันแหล้วพี่น้อง ไปเบิ่งต้นม่วงหน่อยพี่น้องมันมีหยังเด้ต้นม่วง ต้นม่วงต้นม่วง
อะไรเกิดอยู่ในต้นม่วงกะว่าสิ
ยังสิเกิดขึ้นอยู่ในต้นม่วงก็ไปฮู้ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง มันเฮ็ดกินได้อยู่บ่เนี่ย
เก็บลงมาแล้วนะได้เติบอยู่ข้างในก็มี
เฮ็ดเฒ่าแล้วเนี่ย มันเฒ่าแล้วเฮ้ย
เอาก็เอาลงมาโลดคอยสิซอยแกมันบ่ได้เผา
โอ้พี่น้องนี่ปาด สาวการ์ตูนเฮ็ดเห็ดขาวพี่น้อง
มีหมด
เห็ดขาว
ย่างแล้วลอกคอนมีค้อนเดียวนี่บ่
นี่พี่น้อง
เฮาปลูกไว้พี่น้อง
เห็ดขาวพี่น้อง มาเก็บมาเก็บ เอาก้อนเห็ดกินเห็ดพี่น้อง
เพิ่นสิขึ้นต้นไม้ต้นม่วงพี่น้องเอ้ย โอ้จกทงขึ้นฮอดจกจกเอาก็บ่ทงก็ได้
เดี๋ยวมันตกไป เป็นต้นม่วงพี่น้องเขาม่วงสุกนะ
ขึ้นออกม่วงสุก
สุกลายเลย อันนี้ตก
โพดโพ
ที่ตกของไม้ตายกัน ก็หมื่นแท้ ยามฝนตกของขึ้นต้นไม้แล้วอะไรยังวะ
จากอีหยังนักกระตกดอกเนาะพี่น้องเนาะ
อันนี้นั้นเป็นตะตกอันนี้ได้มันมืดขึ้นบ่ได้ครับ
ขึ้นบ่ได้จ้ะพี่น้องเอ้ยมาลุ้นมาชมกันเพื่อสิเอาได้หรือบ่ได้พี่น้องเอ้ย เฮาบ่ได้ปลูกไว้ได้พี่น้อง ไม่ปลูกก็เหมือนปลูกเกิดอยู่กับเกิดอยู่ต้นม่วงเฮาเนาะพี่น้องเนาะ
ขึ้นบ่ได้ครับ
ขึ้นบ่ได้ซ้ำพี่น้องบ่ได้พอดอกดอกพี่น้องเอ้ย โพดโพดหมกโม่บักอื้อ เฮ็ดก็อึดหมุงเกิดอะลีรอ
เอาแล้วขึ้นได้แล้วมันมืดเลย มันมืด ยามมีไฟเคยขึ้นต้นไม้ก็เก่งแล้วเติบแล้วเนาะ ยามฝนตกลิ้นให้ขึ้นต้นไม้ ตายมากบ่ได้
อย่าติ้งลูกหลานอย่าติ้งอย่าติ้ง คอยเด้อมันดอกได้น่ะนะ
นี่พี่น้อง เก็บเห็ดกันพี่น้อง
อาจสิไกลๆแน่เนาะพี่น้องก็บ่ค่อยเห็นบ่ได้ดอก
ซุ่มเขาก็บ่ซุ่มบ่ได้ซุ่มบ่เป็นเนาะเฮ็ดยาก
เฮ็ดบ่เป็น อุ้มน้องน้ำโศกอยู่ตอนนี้นะกั้งขันจ้องอุ้มน้องน้ำโศกอยู่
มันยาก เอาเห็ดพี่น้องเห็ดขาวพี่น้อง เห็ดขาวอยู่ต้นต้นต้นม่วงพี่น้อง มันก็ออกจนมันเฒ่าแล้วนี่ อุ้ยให้กินมันพี่น้อง
บ่เห็นเมื่อวานนี่เฮาก็บ่อยู่เบิดมื้อ คันสาวการ์ตูนอยู่หันบ่รอดสายตาสาวการ์ตูนดอก
เอาอยู่มันเฒ่าแห้งนี่เนาะ
เฒ่าแห้งก็เอา มันบ่ได้เฒ่าดอกมันถูกแดดเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อเขาไปใช้น้ำมันก็เศร้าดอกผู้ซ้ายกันจองก็ขอโทษขอไปเด้อพี่น้อง
ดำคือลือเอาบ่
เอาเบิดเอาเบิด
ดำน้ำเอาบ่
เข้าใจไหมเอาหมดเลย เนาะน้องน้ำโชค บ่ได้ไกลดอกพี่น้องเอ้ยใกล้ๆเฮือนนี่เลยพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินแบบง่ายๆมื้อนี้นะ
ไม่ต้องไปไกลดอก
บ่ต้องไปไกลให้มันเสียเวลา ทางหลังพี่เฮ้ย
พอแล้ว
บ้าเจ้าอย่าขึ้นไปได้งามินได้งาดอกได้ ซองเอาซองเอา ห่านห่าน นะพี่น้อง
เอาเฮ็ดเนาะ เอาเฮ็ดเนาะ
อย่าติ้งลูกละ อย่าติ้งอย่าติ้ง โอ้ยลูกชายกระติ่งก็ดอกกระเดียพี่น้องเอ้ย หมดกระกัดขาข่อยพวกหมด
ต้องใส่จิบรอดแล้วครับผม รอดอยู่บ่เด้ หมดแล้ว
ยังและซองเบิ้งเฮ้ยทั้งลุมมันน่ะทั้งพูน ทั้งตัวพูนทั้งตัวพูน
นี่เนาะ
นั่น เห็ดฟ้าเห็ดเห็ดนางฟ้า ออกสูงกว่านะ
เห็ดสูงเห็ดสูง เห็ดย่างออกสูงกระดอกเขาอ่ะพี่น้อง
เห็ดสูง
กระเดินมาเห็ดย่างออกสูงกระดอก เห็ดถ้าปลูกไว้พี่น้องเอ้ย
งมหาอีกแค่นั้นแหละยังมีอยู่
ยังมีอยู่
เอองมหา
งมคืองมหอยนี่บ่พี่น้อง
งมหอยโลด
โอ้เหรอ
งมอีก <coughs> ทั้งเทิงยับขึ้นเทิง
ทางไหน คือบ่เห็น
หันแล้วหันหันแล้วว่างามแล้วหักออกได้งานหน่อยเนอะ
ใช่บ้าน
งมขึ้นเออหันแล้ว
โอ้
เบิดแล้วบ่ เบิดแล้ว งาดอกได้เฮ้ยนั่นนะสุกลงน้ำในก็ได้งานะ กินแล้วเลยสิสุกป้าให้มันออกอีกก่อนดิอุ้ย
นี่พี่น้อง
ลงมา
ตรงหนึ่งพี่น้อง
ทงหนึ่งอะไรหักเฮ็ดน้อยหนึ่งปลาลายเติบเลยเนาะคันซื้อก็หาพันพุ่นนะ
ว้าตัวเสียว
คอยเนี่ยก็จะสิพาเอาไปใส่
หัวใจว่าพี่น้อง
จับก็จับงาดอกแล้วพี่น้องเอ้ยโพดโพ
เกือบตกไม่ตายกับบ่เห็น น้องสูบแล้ว
โพดโพด ข่อยเฮ็ดหยังบ่ได้ลูกข่อยก็สิตกแล้วย่างมาหาข่อย <laughs> ไปไว้ <laughs> เอาลูกบ่นะเอาเลยไม่
เอาเลย
<laughs>
ลูกชายไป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 
นี่พี่น้อง พูดโพลีร้อยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดบดก็ออกบ่นี่ต้นนะพี่น้อง ห้าสิบพอกเมื่อวานจะไปหาบ่หนุ่ย เออ เก็บเห็ดเก็บเห็ด ป้าท้ามาได้เห็ดบ่วะ นี่พี่น้องใกล้เฮือนท่านนี่แล้วใกล้ๆนี่เก็บแถวเดินบ้านรถบ่ต้องอย่างนั้น บ่ต้องไปไกลเพราะมันเสียเวลาพ่อแกงเสย ขั้นซื้อกะ หาพันกีบผู้นแหละสำเนียงเนาะพี่น้องเนาะ ชักกระตูนย่างไปห้องน้ำมันสั่นชักกระตูนเห็น เฮ้ยอุ้มน้องน้ำโศกเกือบบ่รอดหมักแตงเฮาก็หมากได้พี่น้องเอ้ยหมากน้อยๆกินบ่ได้ละนี่ เพิ่นว่าเฮ็ดบดเฮ็ดอันข้าวออกซ้ำพอดอก ผู้ฝนตกพี่น้องเดินบ้านสาวการ์ตูน จนบ่มีหม่องสิอยู่ โพดโพหมกโม่หมกอื้อ
เอามาดีกว่าเอาขึ้นเอาต้นไม้พี่น้องเราก็จะมาซอยแกงพี่น้องไหม เจ้าการ์ตูนกำลังซอยพี่น้องนี่ หลายเติบเลยพี่น้องว้าว
หลายเตะพี่น้องแค่แค่แม่นว่าเฮาซื้อก็ยี่สิบบาท
เอ้ยรั่วอยู่นะนี่นะพี่น้องเอ้ย ทำไมซื้อก็ประมาณเก้าบาทพี่น้องเห็ดขาวนี่ ทำต้องซื้อดอกพี่น้องซื้อขึ้นเอาต้นไม้เองเลย มันเกิดจากต้นไม้พี่น้องต้นม่วง กินได้เห็ดต้นม่วงเนาะ
เฮาปลูกเองเนาะ
แม่นบ่ปลูกเองนะ
แม่นบ่
สาวการ์ตูนกำลังซอยพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่ง
สวัสดีพี่น้อง
กันขั้นตอน
เห็นบ่เห็น
แกงพี่น้องเอ้ย เออพี่น้อง
บ่ได้มีข้าวเบื่อตำยานางกับพริกใส่
อ๋อ
ใส่ยานางให้มันเคี้ยวเฮาบ่ได้มาข้าวเบื่อไว้พี่น้องเอ้ย
หมด บ่ได้แกงข้าวเบื่อบ่
บ่บ่
แกงแค่
อืม ยังบ่ได้ใส่ไรหยัง
จะได้เดือดซ้ำ ปิดไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยจะได้เดือดได้ยังเลย
อัดไว้ก่อนยานพี่น้องเห็นยานพี่น้องอยากนะ
แกงเห็ดหลังจากที่เราหามาแล้วพี่น้องเอ้ย
ว่าละฮะเก็บมาพี่น้องเอ้ย
เก็บอยู่ในต้นไม้พี่น้อง
เก็บมาใกล้ๆ ใส่น้อยเดียวพี่น้องเอ้ย
ใส่ปลาแดกหน่อยเดียวอย่ามันเค็ม
บ่เน้นบ่ได้เดี๋ยวนี้บ่เข้มดอกเห็ดขาว แต่เฮาบ่เน้น อืม ลูกชายก็ห้องกว่าๆอยู่ในพู้น อยู่กับละสาวเพิ่น ละสาวเพิ่นมาหาแต่เช้า จักเช้าจักหยังดอกสาวการ์ตูนท่านได้กินข้าวเช้าอยู่จักไปจักโมงล่ะ
เก้าโมงแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
เก้าโมงจะได้กินข้าวเช้าพี่น้องโพดโพ ใส่แป้งนัวพี่น้อง
หืม
แป้งนัวแป้งนัว อ่ะคือข่อยได้มัน
น่าจะตุ้ยอยู่
นี่ไอ้ตู้อยู่
ปิดไว้สักก่อนพี่น้องจักหน่อยแล้วก็ใส่
เดี๋ยวน่าจะกินพี่น้อง
อืม
มาเด้อลามมาเด้อ
มืดนี่รู้เอาลงแม่ก่อน
เอายังลง
กินข้าวน้ำกันพี่น้องข้าวเช้าสิบโมงเช้าพี่น้อง
มืดเด้อ มืดเด้อฝนตกเนาะฝนตกฝนมืด กินสองคนนี่นะ
สองคนนี่แหละบ่เอิ้นไผบ่คนดอกมาเด้อพี่น้องข้างนอกพี่น้องข้างในจอ
อ่า มาดิพี่น้องกินข้าว
ว่าแล้วแม่พี่น้องมาเป็นพี่น้องกันได้แม่แล้วเป็นพี่น้อง
กินข้าวเช้าพี่น้อง เช้าเก้าโมงพี่น้อง
พี่น้องนอกจอมาเลยแม่
เป็นพี่น้องกันว่ากันได้แม่ครับไปเป็นกินข้าวครับเป็นพี่น้องนะ
มาเด้อ แกงเห็ดหวานแกงเห็ดหวานเพิ่นว่าแกงเห็ดขาวพี่น้อง
มาแม่เสือ กินปลาเค็มเลย
เฮ็ดข้าว
อืม
อีโชคได้มากินบ่เฮยโตกินแล้ว
กินแล้ว
นะโชคพอกินแล้วเฮยโตน่ะ
แซ่บดีพี่น้อง พี่น้องก็จะบ่อยากได้
นี่ป่านนี้บ่ไปบ่ก็
เป็นเป็นคูเซอร์ในก็แล้วหน่อย
อืมไม่ไปเขาไปเขานี่ไหวบ่
ไปจะไปละ
ไปก็เลยต้องเปลี่ยน มันจะกลับมาว่ามันจะไปซักอีก
กับข้าวส้มเหมือนเนาะ
มีมากล้อง มืออื่น เขาจะได้เจ้าไปด้วยเจ้าไปไว้ซักกับยาย ซักคนหนึ่ง เจ็บนี่พี่น้อง สมสมขึ้นเอาอยู่อยู่เนาะก็แก่คือกันอยู่
มาเลยละ
อืม ไม่ไม่หลานบุกินน้ำปลาป่ะ
กินหมดได้นี่ เตรียมถ้วยบางไง
มันคือว่าหายลงมึงน่ะเนอะ
โอ้ยข่อยห่างโอ้ยข่อยห้องเสียกากา ไอ้
ตกใจ
จะในแนวเบิ่ง
จะเรียกมึงนะ
ตก ตกใจ
ห้องใต้บังหลัง น้ำตากูยังไง
เอ
โอ้หาช่วยยังไงช่วยยังไง
มันคือหยัง
เอื้อ
นั่นน่ะอยากลุกเลยนะ
หืม
ยำอื้อ
อันนี้นี่เขาจะ
มันจะเป็นหมาก
เนี่ยเกี่ยวมาแล้วพวกยีดัง
หมาหน่อยนะ ห่อนขนาดพี่น้องเอ้ยเขาจะปรุงมากปรุงมาแล้วกินเลย
ยังไงจะได้ โอ้ยยังได้
เดี๋ยวลูกได้เนาะ
กินแล้วกินข้าวแล้วสิเมื่อวันคุยก่อนพี่น้องเปิดตกแล้วพอดี
ยังได้ โอ้ยว่าหนาบ่มีน้ำอยู่บ่
วะ นี่โย
ตกมือเพิ่นมัน
แห้งกว่าพี่คน
เออ ยังบ่มีคนน้ำในนานะแต่กวาดคุยกันแล้ว
มือว่านย่ำเบ็ดกับตกแล้ว
แต่การหนึ่งเลือดสอบหนึ่ง
มันพุ่นอยู่
ที่ว่าจะโหดำลังน่ะ อู้ห้วย
เจ็บแขนอีเลยกินยังได้หายหยา
วันจะตก ตกก้อนรถ มันวันจะสีดำก้อนฮะ
อืมบ้านที่ชุ่มแดง
มันเรือง
ดำน้ำล้างมันยังเคี้ยวอยู่เหรอ
ยังเงานะขึ้น
ที่วานนี่ก็ได้เคี้ยวขึ้นบ่ดำลังน่ะแต่ว่าที่วานมันขึ้นเลย
อืม
พอพอดำก้อนน่ะเมื่อวานน่ะ
เนาะบ่มีเงินถือ
เราสอบ
บ่มีเงินถือพูดถูกเลย
เราเยอะ มันแก่เลยพอมันแตกก่อเลยครับมัน
ว่าถูกเลยถูกเอ้ยอีป่าน
แกอยู่คันตัวแก่บ้านใครก็บ่อยากขึ้นนะ
อีป่านนี่ถูกเลยอีป่านนี่
อืมมันแก่เลย
เจ้าก็เฮ้ยนั่งให้ให้เรา
จะมาได้มาทุกทุกคู่มือ
ขึ้นหลังใหม่เฮ้
อะไรเจ๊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 
ดู
ว่าก็เรื่องบ้านปุ้ยพี่น้อง
เออ
ยัง
มันคือบัวหายเลยนี่นะ
เห็นฝนตกมันได้จากบ้านปุ้ยโดด
เป็นหูเว้ย
เออนี่มันคือดื้อเด้ดื้อเด้ดื้อดื้อ
เห็ดนั่นมันอยากอีกนะนาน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  อายันยันยันอายันยัน
เอาน่ะ ได้แล้วการสั่นก็จะ
อายันยันยัน
อันนี้ปิ้งไปแล้วตอนพี่น้อง
เนี่ยน่ะ
ทุกคนหอมเลย ทุกคนหอมเลย
อะดมห้ำนี่
นั่นนั่น
หืม
ดมนึกดมห้ำนี่
พอลูกได้หัวงอน
ที่หอมอยู่ทุกวัน บ่ บ่เลยบ่
เออ
เออ
ขึ้นขนาวเป็นฮ้อน
อืม เป็นมาหอด
เพิ่นมาฮ้อน
ห่มผ้าให้จันออกมั้ง
อืมอืม
ไปสิหูเมือไม่ห่มให้เพิ่นก็ดอก
เนี่ย เมื่อ ช่างเลยเนาะเย็นเอาบนเลยเนาะ เนาะช่างก็พันอะไรเนาะเนาะ
น้ำบ่อยากมีปูเนาะ
พอดีทำ
ถ้าน้ำได้ก็บ่แซ่บแห้งบ่แซ่บแล้ว
เฮ็ดนี่มันสิแซ่บบ่
อืม
เฮ็ดบ่มีเลือดอย่างนึง
เจ็บเปียเลย
จะกินยังล่ะ
จิ้มออกจิ้มออกค่ะแม่นะ มาค่ะแม่
ฮะ
ถ้ามันดอกน้อยๆแซ่บเนาะ
จิ้มออกเลยเอาไว้จิ้มเอาอยู่นอกพวก
มันสิหอมกว่านี้อยู่
มันจีบบ่เป็นดอก
ดอกข้าว
ให้แม่จีบให้
แต่พวกเก่าพี่น้อง
ไม่ได้ว่าอยากเนาะ
แซ่บคือเก่า
นะ
บ่
แล้วจะจีบให้แม่จีบให้
มันจะคนแข็ง
มามามา
โอ๊ยโอ๊ยลูกเอกก็เป็นทุก ลูกเอกก็เป็นทุกโอ๊ยง่ายเลยง่ายเลยโอ๊ยกูนะโอ๊ย
ฮ้อนยังฮ้อนเลยคือว่าผมเพิ่ง
ไอ้เพื่อผมยังผงแล้วมาถึงเราผงเพิ่ง
เอาปะปะเอาเอาเอา
ปรุงรส
เอาเอาเอา
ไปปรุงไว้แล้ว
เอาเอาไปเอามาหนอกถึงหน้าแม่เบิ่งหันนะ
กินแล้ว
อืม นึกว่าจะไปลงทะ
ขนมนี่แหละจะมาเก็บ
นึกว่าจะไปลงทะเบียน
หยัง เออเอาละยืนก็ยืนล่ะ นะ
ไอ้หมักสุกไปกินนมข่อย ก็ฟักอะไรที่กันละให้ลูกกินนม
บ่ฮู้คือกันเฮา นี่แต่เพิ่นเว้า
มันจะเป็นเบาเนาะ
เฮาก็บ่ฮู้ว่า แม่ลูกอ่อนซักได้หรือบ่ได้ เอฟ ซี มีคำตอบบอกเลยเด้อคันฮู้ ฮู้ว่าซักได้หรือบ่ได้เนาะคอมเมนต์มา มึงบอกสาวการ์ตูนแหน่ สาวการ์ตูนสิไปซักเพื่อน ย้านตายกันเนาะ
เฮาบ่ไปใช้มันก็อย่างนั้นละ